ฝูงปลาเล่นน้ำกันครับ เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะเช้าๆเนาะ ให้ให้อาหารไปแล้วล่ะ ก็จะเป็นปลาหมอ ปลาหมอชุมพร ปลาหมอเทศ ปลาหมอนิลหรืออะไรแล้วแต่คนจะเรียกเนาะตัวใหญ่ เท่าฝ่ามือนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่โตยังไม่โตนะครับ ปลาดุกก็มีนะครับสามกระ สามกระชัง ก็จะเลี้ยงปลาที่ไม่เหมือนกันเนาะ ทีนี้เราก็มาดูเอ้านั่นผักอะไรโอ้ อ๋ออ่า เพกา หรือผักลิ้นฟ้าบ้านเราเนาะ ครับผม อย่างนี้ พริกพริกที่เขาปลูกก็เริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้วนะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ เอาฟางกลบ ความชุ่มชื้นมันก็เกิดนะครับ ก็ สวยงามครับสวยงาม เราก็จะออกไปทำงานนะเนี่ย รถก็จอดอยู่โน่นอยู่โน่นนะครับ อยู่โน่นผมก็เดินไปเพราะมันอยู่ใกล้นาไออยู่ใกล้บ้านผม <coughs> อยู่ใกล้บ้านแล้วก็เดิน มะม่วงก็คงอีกไม่นานก็คงจะออกลูก นี่น่าจะเป็นสามฤดูสามฤดู นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อ เอ่อ น้ำดอกไม้นะครับ ก็มี ปะปนกันไปนะครับ หญ้าคงหญ้าคาก็มีนะครับหญ้าคงหญ้าคา อ่าตอนนี้ก็ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนี่ต้นโกกำลังออกลูกครับ โก อันนี้ไผ่กิมซุง เนาะไผ่กิมซุงสำหรับกินหน่อ นะครับขาดการ อันนี้ ท่านี้ก็ตัดแต่งกิ่งดีๆก็จะสวยงามครับ ฝูงวัวก็ออกหากินตามปกติณท้องทุ่งอันเวิ้งว้างของเรานะครับ มีทั้งวัวเล็กวัวใหญ่วัวทั่วไปแล้วก็วัวบ้านบ้านนะครับ มีหลายตัว สีขาวสีน้ำตาล ออกหากินตามปกติ ไปทำงานก่อนนะครับไปทำงานก่อนโน่นเลย นะครับ อยู่โน่นที่ทำงานของผม ทีนี้เราก็มาเจอไอ้กระแทก็ไม่ใช่คันหน้าแตก คันหน้ามันแตกเพราะหนูพุกอยู่แน่นอนเลยนะครับ น่าจะเป็นหนูแหละ น่ะมีขวยด้วยมีขวยด้วย ส่องใกล้ๆก็เรากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เนาะ โอเคครับผม โอ้ อะไรนะ อ๋อ ข้ามไปอ๋อมันเป็นกระแทแตก นี่ไงพวกน้ำรั่วไง น้ำรั่วมันก็ทำให้เกิด การแตก เพราะมันมีหนู หนูเจาะเนาะ หนูเจาะ หนูเจาะคันนามันก็แตกน้ำก็รั่ว ไปแล้วครับผมทำงานก่อน วันๆก็อย่างนี้แหละครับตื่นมา ทำงาน ใกล้จะสองโมงแล้ว เดี๋ยวเขาว่าเอา พระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงนะวัวก็เรียกผมอีกแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นสูงครับ แปลงโน้นเขาก็ไอ้ไถหวานละไอ้ไถ เขาน่าจะปลูกไอ้ ฝักฟ้า หรือไม่ก็อะไรสักอย่างนะครับถั่วเขียวหรือกระเจี๊ยบ วิถีชีวิตวิถีชาวนาวิถีบ้านๆนะครับ ก็ ไปกัน เดินไป ดันดินกัน นะครับ รถจอดอยู่ไกลครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปใหม่ๆคลิปอะไรที่เราทำก็ เป็นอย่างนี้แหละทุกวันผมทำงานเนาะ ชีวิตคนทำงานวิถีชีวิตวิถีรับจ้าง โอเคครับขอบคุณครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ